มันดูพิมพ์ทรงเหมือนวัดระฆัง นะครับ อันเนี้ย เป็นพระช่วง สองพันสี่ร้อยหกสิบ เห็นนะ ช่วง สองพันสี่ร้อยหกสิบ สูตรเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่สูตรเนื้อของวัดระฆังอะ เห็นไหม ก็คือ เอ๊ะหรือว่าจะใช่อันนี้แก่น้ำมัน เออเฮ้ยเฮ้ยเออเราเราดูดิเฮ้ยสูตรเนื้อวัดระฆังนี่ว่าแต่เป็นพระถอดพิมพ์เออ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 เฮ้ยเอ๊ะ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  นี่เนี่ยกระบวนการผลิต สองพันสี่ร้อยหกสิบ เพื่อนๆสังเกตดู เส้นซุ้มหนาแต่ ด้วยความที่ว่ามันเก่าแล้วมันเริ่มหดม้วนใช่ไหมนี่เห็นไหมพอมันเก่าแล้วมันเริ่มหดม้วนเข้าไปนี่นี่การหดม้วนอย่างเนี้ย มันก็เป็นเออเออเออ นี่ เฮ้ยเอ้ย ไอ้นี่มัน เฮ้ยใช้ได้นะสูตรวัดระฆังสูตรวัดระฆังดูกระบวนการผลิต เนื้อเนื้อเออเออเฮ้ย ได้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 อยู่